สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้กะ มาหน้าทงกว้างครับพอดีมีป้าหญ้าป้าหนึ่งอยู่นี่ครับ มากับกง กงเจ็ดใบนะครับกับดวงอีก ประมาณเก้าอัน เพราะว่ากำลังประกอบประทันเร็ว ไปเบิ่งครับมันนี่มีตัวป่ะครับกับไหม ป้าหญ้าตอนนี้ มาเจอป้าหญ้างามครับ คือว่าหนูอยู่ในป่านี่นะครับเอาจังไดกะ สิพาไปเบิ่งไม้ครับบัดนี้ เป็นไงพี่น้องมันนี่มีตัวป่ะครับ อืมก็เป็นสีป่ะ ป้าหญ้าหกขนาดเลย สิกล้าเขาว่าละพี่น้อง เอาผมขอฟังพุ่นดีกว่า มันก็บ่มีหูไปอย่างวะ อืม แห้งเฝ้าๆครับพี่น้อง แห้งเฝ้าแห้งบ่มีหม่องใส่บัดนี้ เล่นเอา เนาะไปเบิ่งกันครับบัดนี้สิไปใส่จังได นี่ครับมาเจอ ห้อยกัดหญ้าครับพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นห้อยขี่ครับดิ กัดหญ้าอย่างที่เมื่อคืนนี่ครับ สันเดกะ มาดูกัน ท้ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับถ้าเจอมีหมายงามผมจะท้ายเบิ่งครับ ไปไปต่อครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมโอ้หน้าบวมหมด ยามหนูครับพี่น้อง เริ่มจะแจ้งแล้วครับเดี๋ยวรอแจ้งแป๊บหนึ่ง หลังจากใส่กรงไว้ เจ็ดใบกับดวงอีก เก้าใบครับ ทั้งในกะ เขามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำเลยพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินให้เบิ่งสิละครับหากินนำกันมันม่วนโดยบ่มี ไอ เอฟฟงเอฟเฟกต์ของเขาดอกครับ หากินแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลยล่ะ นะบรรยายนักกันครับพี่น้อง มันจะมีตัวบ่ครับพี่น้องใส่ดวงไว้อันนึงกับ กับกรงอันนึงใส่ยายครับมื้อนี้ ภาพก็จะตัดต่อ บ่อยเติบนะครับเพราะว่าผมแล่นใส่หลายจุดขนาดเลย เพื่ออะไรมันใส่เบิ่งหมายำบ่ได้ติ เขาหน้าเขียวๆครับแต่ว่าน้ำแห้ง โอ้ย หน้านี่ผมมีหนูซะบ่พี่น้องนี่มั้ย ลงจุดนี้บ่เคยได้จักเที่ย ฟ้าวแล้วครับ อันแรกก็ได้ มึงกงดู กงเลยวะ ใช่ปะ โอ้ กงกระนิ่งครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อครับพี่น้อง ใส่ฟ้าๆแลนเอาใส่หมู่บ้านเนี่ย ขนาดมาตะเวนใส่บ่แล้วครับมันไม่มีหมายใส่ หรือใส่งามๆอยู่หมายเดียว มึงดูหมายนี่มัน หมายเฮ้อเฮ้อกงในดินครับ โอ้ยกงดินดินครับผม หนูยังปะ หนูพวกน้อยครับ เอายังมีตัวอยู่ ใส่ฟ้าๆครับนี่ เอาแล้ว โอ้ยโอเคครับผม ไปกันต่อครับผม อีกหลายเติบครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มยำ ไปต่อครับผม ครับปอกให้นิ่งมาเลยนะครับ ผมเป็นคนยางไว้ก็เลย ไม่ค่อยนิ่งมาไหน พี่น้องมันมีตัวปะครับ ใส่ดวงไว้ครับ ส่วนมากมีแต่หนูจอนนะครับมา โอ้หลักดวงนิ่งๆอยู่ครับ หลักดวงนิ่งๆอยู่ โอ้ยไม่มีตัวเข้าเลยครับ วันนี้ก่อน หาหูท่านพ่อจังครับ บ่พอหู บ่พอหูจักตัว รอบนี้ ว้าย ได้ก็ได้หนูจอนล่ะพี่น้อง หนูยางน้ำหลองเขาลองน้ำ นิ่งแล้วครับ เอ้ยไปไปต่อครับผมไม่มีตัว ต่อครับผม ใส่ไปจุดละอันสองอันสามอันไป ตรงนี้ก็โกงกับ ด้วงครับ มุงนี้บ่เคยลงจักเถื่อ ได้ยางมาเบิ่ง ซะละ จักมาทางหยังครับเป็นแผลผมก็เลยใส่เลยห้อยตีนกับบ่มีดอก เห็นอ้อบัดนี้ด้วง กงอยู่นี่ กงเป็นไงกงนิ่งครับผม โอ้นิ่งดีใจเหรอวะ โอ้ย มันจะมีตัวไหมเนี่ย ทางเป็นเป็นนะ ทางมันต้องเขาจิวะ ด้วงด้วยครับ ด้วงเดี๋ยวพ่อพี่น้อง ด้วงก็นิ่งครับโอ้ยมันมีหยดห้อยเที่ยวครับ ไปไปกันต่อครับผม ใส่ในบุบนี่จุดนี้จุดนี้ อ๋ออีกสองจุดครับผมไป สองจุด พระจันทร์เอ้ยพระจันทร์ปะนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม เวลาก็เกือบเจ็ดโมงแล้วครับ กับทงให้ทงหน้าครับ พยายามหนูน้ำกันครับพี่น้อง ใช่ไหมนี่โกงกับดวง มันจะมีตัวไหม โอ้ดวงนิ่งสิครับ ผมมีตัวพานเลยจิวะ ห้อยกัดหยาคืองามๆอยู่พี่น้อง ดวงนิ่งครับเอาโกงปิดครับผม นี่ยังมีตัวอยู่ ออ หนูหน่อยอีกแล้ว อืด โอ้ยทีเดียวไปเลี้ยงเลยบัดนี้ หนูน้อยครับ ดวงเราไม่เอาเลย มีทาง มีช่องทางยางกัดมาอยู่ ไม่เป็นไรครับ เอาตรงนี้ก็เอาตรงนี้ละไปไปต่อครับผม เอาให้ลูกน้องเลี้ยงตอนละครับวันนี้ ไปเขาไปย้ำนี่ครับพี่น้องบัดนี้ พูดนี่ป้ามันครับหนึ่งอันใส่ปะ หนึ่งอัน เขาไปหาบ้างครับใส่นี่สามสี่อัน ฮึบชุบ โอ้ย ใส่เนาะ หนึ่งอยู่นี่ คือละกง โอ้กงนิ่งเลยครับ นิ่งไปหนึ่ง ใส่เนาะ โอ้ยุ่งไหม ใส่ละพี่น้องใส่ไปใส่ละ เออเออ เออหนามมาใส่เออหนาม อืม ใส่น้อบัดนี้ เออเออ พูดครับโอ้ไกลเถอะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำบอกลองเข้าบูธนะครับโอ้เจ็บเลยว่ะ ไปต่อครับผม หกขักเป็นตะยานเลย ต้นนั้นน้ำบนมาอยู่ เนาะ นี่เป็นยังไง มันจะมีใหม่อยู่เว้ย รู้อย่างเดียวครับ กงกระบ่ดินบ่หยังโอ้ยหยังวะ หนูไปใส่หมด นิ่งเองละครับ ขนาดขี่ก้อนได้ไงไหม ใช่ละอีก ใส่อีก คุณครับไม่ต้องคุณไป สายบูสายลุย อืม ว้า ปืดหนูหายากผมนี่ไหม จะได้กินบ่ล่ะพี่น้อง ยอมซุ่มเขาเจ้าสั่งไว้นี่แล้ว หนูพระท่านมาใส่อยู่สั่งไว้แล้วเอาโกงปิดครับ ไม่เต็มโกงพี่น้องตัวนี้ไหม อันเนี้ย โอ้ยุ่ง เต็มโกงครับ โอ้ย โอเคครับเดี๋ยว ผม เก็บของแป๊บนึง นี่ จะปล่อยดีครับตัวบักปื้อตัวนี้ไหมพี่น้อง เป็นโล่ได้ครับ อือโอ้ยบอกเสืออยู่เอาเท่ๆครับตัวนี้ เอาไปเลี้ยงอะไรเท่พอพันธุ์ เอา เหลือดวงอีกหลังนึงครับ เหลือดวงอีกหลังนึงครับลุ้นตรงกัน เอ้าด้วงดีดครับด้วงลั่น เรียบร้อยโอ้ยหนูหน่อยครับ นี่ เอายังได้กินอยู่ครับ ไปสรุปยอดครับพี่น้องป่ะเนี่ยโอ้บักบิ๊กบิ๊กเลยครับนี่ ไปสรุปยอดกันครับผม นี่เลย ถึงช่วงสรุปผลงานแล้วครับผม เรายังมีแต้มครับวันนี้ กับหนู งามๆมาดูกรอบสามตัวครับ กับ big size เลยครับตัวนี้น่าจะถึงโลได้ครับ โอ้โหสวยงามเลยครับตัวนี้ไหม น่าจะเอาไปเลี้ยงนะครับเพราะว่าเป็นพอพันธุ์หลักแม่พันธุ์หลักเลยนี่ อ่ะจังไดกะพอได้อยู่ได้กินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมช่องอีสานพรานสปอร์ต ให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนาวัง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ครับสรุปผลงานครับผมเสือยุเรียกโต
สามครับ
เสือยุเขาซี
สามสาม
สามตัว รูปรอ
โล
สามสี่ตัว
สี่ตัว
เสือทงอีก
สามครับ
เอา
สุดยอดน้ำหอมอึดเอื้อครับสุดยอดสุดยอด
สิบ สิบกว่าครับมื้อนี้เอาจังได้กะ มันมันแล้วครับมื้อนี้หาอยู่หากินกับอีสานพรานสปอร์ตครับ กับทีมงานนักล่าอมตะนครครับมื้อนี้ เดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินครับบ่แม่นครับเหลืออยู่เหลือกินเลยครับมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหน้าวังกับชุดล่าอมตะนคร เสียยู่เสียทงครับ
บุญ
หนูบุญครับผมมาจากขแมครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ครับผมครับ